อ่ะลูกซื้อผลไม้มาฝากกินกันดีๆอย่าทะเลาะกันนะ
ดีเลยแม่
เราสาลี่นะ เราชอบกินห้ามแย่ง
อะไรตัวเองตัวเองก็กินแต่สาลี่ทุกทีแหละ ให้เรากินบ้างดิ เอาแอปเปิลไปกินบ้างก็ได้มั้ง
ไม่เกี่ยวอ่ะ ก็เราชอบกินสาลี่นี่ เราไม่ชอบแอปเปิ้ลตัวก็เอาแอปเปิ้ลไปสิ
โหยอะไรเนี่ย ตัวเองก็อย่างเงี้ยทุกทีแหละ
จะเถียงกันทำไมเนี่ยในเมื่อผลไม้มันมีสองอย่าง แกก็ตัดแบ่งอย่างละครึ่งลูก สองคนก็ได้กินทั้งสองอย่างไม่เห็นจะยากเลย
อืม จริงด้วยสินะแม่
เออใช่ ได้กินทั้งสองอย่างด้วย
อ่ะ งั้นตัดเลย
การถกเถียงกันเป็นเรื่องปกติของสังคมประชาธิปไตยค่ะ แตกต่างจากการทะเลาะกัน เพราะการทะเลาะกันนั้น มุ่งเน้นที่จะเอาชนะค้าคานกันเพียงฝ่ายเดียว ขาดซึ่งเหตุผลและข้อเท็จจริง ดังนั้นเราจะต้องหันหน้าตกลงกันอย่างสันติวิธี เพราะนั่นคือวิถีแห่งประชาธิปไตย สวัสดีค่ะ